สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดูดวงชะตาในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ ทั้ง 12 ราศีอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่าน นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาหลายคนก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ ดาว3ผู้ยิ่งใหญ่ย้ายราศีในเดือนพฤษภาคมนะครับ พอโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางคนก็มีปัญหาอุปสรรคนะครับ บางคนก็สมหวังบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุญนำพาวาสนาส่งนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะ แล้วพอจังหวะในวันที่ 27 พฤษภาคม นะครับ ดวงชะตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงก่อนเดือนมิถุนายน หลายคนนะครับ ทุกดวงชะตาคุณมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทาง นะครับ ในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง ช่องทางโอกาสลู่ทางต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเบื้องพื้นดวงชะตาของคุณจรมาดี ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะจรไม่ดี เกิดอุปสรรคปัญหาเสียเพื่อนเสียมิตร ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ดวงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็จะบอกให้คุณไปโดยละเอียดยาวๆไปเป็นปีเลยนะครับ นะ พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับ อิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้ก็จะมีดาวโยกย้ายราศีนะครับ ดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์นี้จะย้ายตำแหน่งเป็นประเป็นอุจจาภิมุขในวันที่ 2 มิถุนายน 68 เวลาเที่ยงคืน 15 นาที นะครับ เพราะฉะนั้นดาวย้ายก็มาอยู่ราศีเมษ นะครับ ก็จะเล็งชาวลัคนาราศีตุลโดยตำแหน่ง นะครับ เป็นประเป็นอุจจาภิมุข ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ พุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วครับ เสิร์ชเร็วเป็นผลดีเพราะเป็นเกษตร ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2568 เที่ยงคืน 35 นาทีพุธนี้ก็เข้าสู่ราศีเมถุนกลับเข้าบ้านจะมีความมั่นคง นะครับพอวันที่ ดาวต่อมาก็คือดาวอังคารอังคารนี้จะย้ายราศีเดินเป็นปกติ 45 วันตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2568 ดาวย้ายช่วงเวลา 5:46 นาทีนะครับตำแหน่งอังคารเป็นอังคารยอดขุนพล นะต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์อาทิตย์ย้ายราศีวันที่ 15 มิถุนายน 68 เวลา 11:15 น.ย้ายเข้าสู่ ราศีเมถุนนะครับตำแหน่งก็เป็นราชาโชคดาว3ดวงนี้อยู่ด้วยกันส่งผลดีในดวงชะตาทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม นะครับนู่นนี่นั่นมีโอกาสในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี นะต่อมาอิทธิพลดาวพุธจะเดินมน นะครับพุธเดินมนหมายถึงน้ำจะน้อยพุธมนเนี่ยในวันที่ 23 มิถุนายน 68 เวลา 01:05 น.พุธนี้มนเข้าสู่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนพระจันทร์ดาวพุธในเรือนพระจันทร์จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์นะก็มีโอกาสที่จะมีเสน่ห์นะครับในช่วงระยะเวลานี้นะแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตานี่คือการเปลี่ยนแปลงโคจรของดวงดาวตามราศีจักร นะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาจีนนะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นไปเข้าสู่เดือนม้า เป็นหยิมโง่นะครับเป็นม้าน้ำนะน้ำหยิมคือน้ำใหญ่น้ำในมหาสมุทรนะครับโง่คือม้าเป็นธาตุไฟ นะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับคนที่จะส่งผลดีกับดวงชะตาก็คือคนธาตุน้ำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหยิมหรือน้ำกุ่ย นะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จการติดต่อสื่อสารต่างๆนานาจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับในดวงชะตาในเดือนนี้คนปีมะเมียปีมะแม่นะครับจะมีความสุขแบบเพื่อนถูกใจ นะครับคนปีมะเมียปีขานจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนที่เกิดในปีขาน นะคนปีมะเมียปีจอเนี่ยจะมีการติดต่อธุระทางด้านการเงินที่ดี นะครับคนปีมะเมียปีชวดก็อาจจะมีความวุ่นวายใจ นะเพราะในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ต่างเวลากันนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในดวงเนี่ยในเดือนนี้นะครับทิศที่ห้ามขุดเจาะก็คือทิศเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นห้ามทุบขุดเจาะเพราะไปกระทบซาสัวนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะก็จะมี เรื่องราวทางด้านการบ้านการเมืองที่สำคัญใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับในเรื่องของชั้น 14 นะ คุณก็ไปหาฟังกันได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านผู้พิพากษาขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับเป็นสำคัญนะ เพราะฉะนั้นก็ในเดือนนี้นะครับก็ฝากหน่อยนึงนะ ก็คุณทักษิณก็ในวันที่ 13 ให้ใส่สีเขียวนะครับ ให้คุณทักษิณเนี่ยใส่สีเขียวในวันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นด้วยดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับเชื่อมั่นว่าศาลเนี่ยนะครับจะให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมกับทุกฝ่ายเป็นอย่างดี นะครับเข้าสู่เดือนมิถุนาเนี่ยนะมันจะมีความวุ่นวายมากในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความของคุณทักษิณเนี่ยนะครับฝ่ายหนึ่งคิดอย่างหนึ่งฝ่ายหนึ่งคิดอีกอย่างหนึ่ง นะครับมันจะเถียงกันไปเถียงกันมาไม่จบสิ้น นะคุณทักษิณก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับนะก็อยู่สู้ไปครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับก็สู้ๆไปครับและอย่าลืมใส่เสื้อสีเขียวในวันนั้นนะครับ นะ พูดเท่านี้แหละ <laughs> นะอันนี้มาต่อนะครับดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างชาวลัคนาราศีเมษนะครับอิทธิพลของดวงดาวซึ่งย้ายเป็นดวงแรกคือดาวพระศุกร์หลายคนการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่พอวันที่2มิถุนายน68เวลาเที่ยงคืน15นาทีเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายเข้ามาทับกุมลัคนา นะครับดาวศุกร์คุณก็จะมีความสุข นะดาวศุกร์เป็นดาวเจริญภพการเงินครับกระดุมพระการเงินวิ่งเข้าหาเจ้าชะตาแต่โดยตำแหน่งเป็นป่าแล้วก็เป็นอุจจาภิมุขดวงชะตาในเรื่องของการเงินการทองคุณต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับเวลาคุณจะใช้จ่ายอะไรคุณจะมองหรือคิดการไกลไปข้างหน้าในเรื่องของรายจ่ายหรือการลงทุนต่างๆคุณจ่ายไปแล้วคุณจะคิดคำนึงถึงจ่ายไปแล้วจะต้องผลิดอกออกผลต่อยอดได้เก็บเกี่ยวได้นะครับเพราะเป็นอุจจาภิมุขนะในดวงชะตารวมถึงคนรักคู่ครองก็การช่วยเหลือสนับสนุนดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่งของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับประกอบกับอิทธิพลดาวพุธเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ว พุธเสริฐเนี่ยนะครับในวันที่3มิถุนายน68เวลาเที่ยงคืน35นาทีพุธเนี้ยเสริฐเข้าสู่ภพสหัชชะนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นสังคมคุณเป็นเกษตรสังคมที่คุณคบหาสมาคมอยู่นั้นเนี่ยเป็นสังคมที่ดีมีความมั่นคง นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาในสังคมด้วย นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในเรื่องการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp Hi5 TikTok ต่างๆนะแต่อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยดาวพุธร่วมกับดาวพฤหัสบดีจะทำให้คุณมีความรู้มีสติปัญญาที่ดีขึ้น นะครับแล้วดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคารในดวงชะตาดาวอังคารย้ายราศีวันที่6มิถุนายน68เวลาเที่ยงเวลา 5:46 น.นะครับอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ เป็นอังคารยอดขุนพลนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพของบุตรและบริวารด้วยเพราะดาวมรณะวิ่งเข้าหาปุตตะ ต้องระวังในด้านของสุขภาพด้วยเช่นกัน ของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับในดวงชะตาในช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับคุณทำอะไรก็แล้วแต่อย่าคาดหวังในเรื่องของการเงินให้มากนักให้ทำใจนิ่งๆสบายๆนะครับเพราะอิทธิพลดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นะเพราะฉะนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบละเอียดรัดกุมเสร็จแล้วคุณก็ปล่อยไป 50-50 นะครับคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภทางด้านการเงินเนี่ยเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในช่วงเดือนนี้ดาวการเงินคุณยังเป็นประ นะครับแต่พอเข้าสู่เดือนมิถุนาเข้าสู่เดือนกรกฎาคมคุณมีโอกาสได้โชคลาภเงินการเงินก้อนใหญ่ประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ก็ต้องวางแผนด้านการเงินการทองให้ดีนะครับ ของชาวลัคนาราศีเมษนะ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่15มิถุนายน68เวลา 11:15 น.อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ ภพสหัชชะ นะครับส่งผลเนี่ยนะชาวราศีเมษคุณจะมีสังคมใหม่ๆเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นนะครับช่องทางโอกาสลู่ทางต่างๆในการติดต่อสื่อสาร เข้ามามากมายเลยก็ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตา นะครับแต่ถ้าในเรื่องของบุตรและบริวารบุตรหลานของคุณในช่วงนี้บุตรหลานคุณก็อาจจะมีเพื่อนเยอะ ก็ได้ในช่วงนี้นะก็ต้องดูในเรื่องของการคบเพื่อนให้ดีนะครับ คบเพื่อนเรียนเข้าไว้อย่าไปคบเพื่อนเล่นนะไม่ดีนะครับในดวงชะตา นะดาวต่อมาก็คือดาวพุธครับพุธก็จะเดินมนนะดาวพุธจะเดินมนในวันที่23มิถุนายน68เวลา 01:05 น.นะครับ 01:05 น.เพราะฉะนั้นในดวงชะตาพุธมนเข้าสู่ภพพันธุ นะครับดวงชะตาสังคมมีเกณฑ์การไปมาหาสู่หรือสังคมทำตัวเหมือนญาติสนิท กับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับแล้วอุปสรรคปัญหาก็จะเกิดขึ้นในครอบครัว ของชาวราศีเมษด้วย นะก็ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาในเรื่องของอาริและศัตรู นะครับก็ต้องไม่ประมาทนะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ นะครับคุณหวังที่จะพบกับแสงสว่าง นะแต่มีบางสิ่งบางอย่างซึ่งตามจี้ตามจิกคุณอยู่ให้คุณระวังในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นการดีแต่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับคุณมีโอกาสที่จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะพยายามขอพรหรือขอโชคลาภเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นผู้หญิง นะครับจะดีจะให้คุณต่อเจ้าชะตา นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะครับมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้า นะครับในด้านของการงานของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวเสาร์เนี่ยเป็นวินาศ นะการงานคนราศีเมษจำไว้เรื่องงานควรอยู่เบื้องหลังจึงจะดีไม่ควรออกหน้า ถ้าเรื่องการงานคุณออกหน้ามักจะเกิดความเสียหายไม่ค่อยประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นใช้บริวารหรือคนอื่นทำงานแทนไปก่อนจะดีในดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับและในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเนี่ยดาวพระราหูคุณเป็นเกษตรอยู่แล้วไปตลอด1 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นเลข8อย่าลืม เวลาเสี่ยงโชคลาภให้มี8อยู่ด้วย ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะครับจะนำโชคลาภมาให้กับชาวลัคนาราศีเมษอย่างเป็นกอบเป็นกำ ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศี เมษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในเดือนนี้ถ้าดูจากดาวประจำตัวของคนเมษเนี่ย นะครับตนุพันธุ ตนุปุตตะ นะครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่6มิถุนาเนี่ยคนราศีเมษมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและดูทันสมัยตลอดเวลาอย่างที่บอกในชาวราศีเมษเนี่ยดาวอังคารเนี่ยคุณจะเล็งกับดาวพระราหู อังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา ก็ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านิดนึงนะครับของชาวลัคนาราศีเมษอย่าหลงไหลไปตามอารมณ์และความรู้สึกนะเพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้ครับสวดมนต์พระไว้เป็นการดีนะ มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่ 11 มิถุนายน 68 เวลา 14:39 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศี พิจิกนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บของคนเมษเนี่ย ถ้าคุณหาสาเหตุไม่พบนู่นนี่นั่นในช่วงจังหวะนี้คุณจะพบสาเหตุของโรคและนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้อง นะของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ และพระจันทร์ก็จะดับในวันที่ 25 มิถุนายน 68 เวลา 17:30 น.อยู่ที่ราศีเมถุนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางการติดต่อ สื่อสารสังคมเพื่อนฝูงช่วงนี้ไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะ โอเคนะครับในเรื่องของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนนี้ คนเมษดาวประจำตัวของคุณเนี่ย นะครับก็ช่วงวันที่1ถึงวันที่3คุณก็จะเป็นคนที่รักความสงบเป็นอย่างดี นะครับแต่พอตั้งแต่วันที่6ยาวไปจนถึงสิ้นเดือน มิถุนายนจะส่งผลให้ชาวราศีเมษจะเป็นคนที่ใจสปอร์ต นะครับที่ดีในดวงชะตาเท่าไหร่เท่ากัน นะในเรื่องของโทสะอารมณ์และความรู้สึก6ถึง11ต้องระวัง นะแต่พอตั้งแต่วันที่12มิถุนาไปเรื่อยยาว คุณขยันแล้วรวยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่เข้าไว้ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ